แกงไทยจานโปรดที่หลายคนหลงรัก อาจมีชาติกำเนิดน่าประหลาดใจ ลองดูให้จบแล้วจะรู้คำตอบ แกงมัสมั่นนี้มีรากฐานจากอยุธยาโบราณ อยุธยาคือศูนย์กลางการค้าโลก ผู้คนหลายหลายเข้ามา โดยเฉพาะชาวเปอร์เซียนำเครื่องเทศและวัฒนธรรมอาหารมา ชื่อมัสมั่นเชื่อว่ามาจากคำว่ามุสลิม เครื่องเทศสำคัญเช่นกระวาน อบเชย ไม่ใช่ของไทยแท้ แต่มันคือหัวใจที่ทำให้แกงหอมอร่อย คือการผสมผสานรสชาติจากตะวันออกกลางและเอเชียใต้ นักวิจัยพบว่าเครื่องเทศเหล่านี้มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงถึง ห้า ชนิด ช่วยกระตุ้นประสาทสัมผัสให้รู้สึกดี ผ่อนคลาย แกงหนึ่งถ้วยนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สี่ร้อย ปี เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้และกินได้ เคยได้รับการยกย่องจาก CNN เป็นอาหารอันดับหนึ่งของโลก นี่ไม่ใช่แค่แกง แต่เป็นเรื่องเล่าการเดินทางข้ามโลก เป็นรสชาติที่เชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกันอย่างแท้จริง ชอบเรื่องราวมหัศจรรย์แบบไทยๆ กดติดตามไว้รอดูนะคะ